สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss นะคะ มาเจาะลึกตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเย็นวันนี้ค่ะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ ดัชนีตลาดหุ้นไทยในนาทีนี้นะคะ ต้องเรียกได้ว่ามีความสุ่มเสี่ยงมากๆเลยนะคะ หลังจากที่มีสัญญาณของการปรับฐานอย่างต่อเนื่องค่ะ มีบางช่วงบางตอนของวันนี้เซ็ตนั้นหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ลงไปทดสอบที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จุดนะคะ ตอนนี้เริ่มที่จะมีการลดช่วงลบนะคะยังคงทรงตัวอยู่ในแดนลบค่ะ เซ็ต Index อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสองจุดหกสาม จุด ติดลบลงไป เจ็ด จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายวันนี้ สี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะ หุ้นของแพลทินัมนะคะ เข้ามาซื้อขายในวันนี้วันแรกค่ะ ราคา ไอ พี โอ ที่ เจ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ ปรากฏว่าตอนนี้ตลาดกำลังจะปิดแล้วนะคะ ปรากฏว่าราคาหลุดต่ำจองลงมาถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ต้องมาลุ้นค่ะว่าจะมีแรงดันกลับขึ้นไปปิดยืนอยู่ราคาเหนือ ไอ พี โอ ได้หรือไม่นะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ดูเหมือนว่าราคาย่อลงมาลึกพอสมควรนะคะ True Corporation บวกเล็กน้อยค่ะ ตัวของ Jazz เช่นกันนะคะ ขึ้นมานิดหน่อยยืนที่ ห้าบาทแปดสิบห้า สตางค์ ทางแบงก์กรุงเทพนะคะ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาท และ K-Bank ย่อไปเปอร์เซ็นต์กว่านะคะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ บาทนะคะ นี่เป็นภาพของดัชนีในวันนี้ค่ะเห็นว่าการลงมาในรอบนี้นะคะ การย่อตัวลงมาจะมีโอกาสหลุด หนึ่งพันห้าร้อย อีกไหมนะคะ ถึงแม้ระหว่างวันจะแค่ไปทดสอบ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เวลาลงไปทดสอบแล้วจะหลุดต่อไหม ต้องไปถามนักวิเคราะห์กันค่ะ อยู่ในสายกับเราตอนนี้นะคะ ท่านเป็นรองกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปนะคะ พูดคุยกันกับคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะ คุณรณกฤตสวัสดีค่ะ
คุณธนวันครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มีบางช่วงหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ด้วยนะคะ
ครับ
คุณรณกฤตประเมินเซ็ตยังไงคะ เราจะมีโอกาสหลุดลงไปปิดตลาดที่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
นะคะในรอบสัปดาห์นี้ค่ะ
ผมผมคาดหมายทางนี้ว่าสัปดาห์นี้จริงๆถ้าผมมองว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์
ค่ะ
rebound นะครับแต่ว่าในช่วงตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมาถึงวันนี้เนี่ยตลาดก็มีแรงกดดันอยู่ แต่เราก็เห็นแล้วว่าตรงแรงรับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดน่าสนใจ นะครับเป็นแรงรับที่ทำให้ดีดตัวขึ้นมาแล้วก็สัญญาณทางด้านเทคนิคเองเนี่ย
ค่ะ
เป็นสัญญาณ positive นะครับช่วงท้ายตลาดนี้เป็นสัญญาณในกราฟแท่งเทียนเป็นสัญญาณเชิงบวกครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีโอกาสจะลุ้น technical rebound ตามสูตรได้นะครับว่าหวังว่าจะมีการ rebound ตั้งแต่กลางถึงปลายสัปดาห์นะครับ rebound มากน้อยแค่ไหนต้องมาดูตลาดทีนึงแต่ผม ดูจากสัญญาณทางเทคนิคแล้วน่าจะมีโอกาส technical rebound ได้นะฮะ
ค่ะ
ปัจจัยคือตอนนี้ต้องบอกว่าเราเราพูดถึงอย่างอื่นพูดยากนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้าน fundamental หรืออะไรก็ตามมันพูดยากละมันเป็น sentiment ตลาดล้วนๆเลย
ค่ะ
เพราะนักลงทุนเนี่ยคงต้องจับจังหวะเอาแต่อย่างที่เรียนว่าก็ต้องอิงทฤษฎีบ้างโดยทฤษฎีที่อิงตอนนี้คงเป็นเรื่องกราฟอย่างเดียวที่พอพอจะบอกเราได้
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็ถ้าดูตามนี้ผมผมคิดว่าน่าจะมี technical rebound เกิดขึ้นนับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปครับไม่มากก็น้อยครับ
ค่ะ ถ้างั้นขออนุญาตขอกรอบสำหรับสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
ครับก็ยังคงให้กรอบถ้าดูจากตรงนี้กรอบแนวต้านจะปรับลงมาเล็กน้อยนะครับจากที่ให้ต้นสัปดาห์จะเป็นแนวต้านตอนนี้คือหนึ่งห้าสามศูนย์ครับ
ค่ะ
แล้วก็แนวรับก็ถ้าดูจากตรงนี้เราจะเห็น หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนะครับ
ค่ะ แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ เป็นแนวต้านนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ปัจจัยอะไรคะ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเซ็ตถึงลงมาขนาดนี้คะ
ครับ ผมว่าเป็นกระแสภายในประเทศมากกว่ากระแสกดดันจากหุ้นหลายๆตัวและมีความกังวลเรื่องการ force sell มีความกังวลเรื่องกระแสข่าวที่ออกมาตามโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะฮะที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยเกิดความไม่สบายใจแล้วก็มีการขายหุ้นต่อเนื่องพอการขายหุ้นต่อเนื่องแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ตลาดดัชนีเนี่ยอ่อนตัวลงในนั้นที่เรามาดูแล้วปรากฏว่าหุ้นใหญ่ๆนะคุณคุณนวันฮะ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นใหญ่ๆนี่ทรงตัวดีนะครับไม่ได้ลงลึกอะไรเลยนะเวลานี้ปรากฏว่าเป็นการลงของหุ้นไซส์กลางที่เป็นส่วนใหญ่ตรงนั้นก็เป็นตัวกดดันตลาดที่ผมดูแล้วปรากฏว่าหุ้นใหญ่วันนี้ทรงตัวได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เลยทำให้มองว่าพรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นและตลาดยุโรปเองดาวโจนส์ฟิวเจอร์เองดูดีครับดูดีทีเดียววันนั้นเนี่ยจากองค์ประกอบเหล่านี้เองผมก็มองว่าเราน่าจะเห็นตลาดที่ฟื้นตัวขึ้นในวันพุธพฤหัสครับ
ค่ะ ค่ะ ภาพสัปสัปดาห์หนึ่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ ภาพใหญ่หนึ่งเดือนละคะ คือตอนนี้คุณรณกฤตมองแบบไหนคะ
ภาพใหญ่หนึ่งเดือน ภาพใหญ่หนึ่งเดือนเอาว่าเดือนเมษายนนะฮะเดือนเมษายนเนี่ยก็จริงๆเดินมองในมุมรวมยังมองว่าจะยังเป็นแนวโน้มการปรับตัวลงอยู่ครับ
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าจะมีการ rebound ในในตรงนี้แหละเพราะว่าทางด้านเทคนิคเองตรงนี้เราเรียกว่า head and shoulder นะครับ head and shoulder คือหัวและไหล่
ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันเซ็ตขึ้นมาอยู่ในไหล่ด้านขวาไหล่ด้านขวาเนี่ยลงมาที่แนว หนึ่งพันห้าร้อย จุดเป็นแนวรับและจะมีการ rebound ตามสูตรเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ โดยประมาณแต่ว่าการจะ
ค่ะ
rebound ถึงจุดหรือเปล่าต้องมาดูจังหวะในตลาดประกอบไปนะครับแต่เชื่อว่าจุดตรงนี้น่าจะมีการ rebound ทางด้านเทคนิคเกิดขึ้นซึ่งเป็นเราเรียกว่า head and shoulder นั่นเองครับ
ค่ะ อย่างนี้กลยุทธ์ควรทำยังไงดีคะสำหรับการ rebound ในรอบนี้
ผมว่านักลงทุนเลือกหุ้นเป็นรายตัวครับอย่าไปสนใจดัชนีมากนะครับเราก็สามารถจะเลือกหุ้นที่จะทำกำไรระหว่างวันได้ตอนนี้ยังคงพูดว่าทำกำไรหุ้นขาลงเล่นกำไรหุ้นขาลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นอะไรที่ลงลึกแล้วเข้าสู่จุด oversold มากๆเนี่ยเราสามารถจะเลือกหุ้นในกลุ่มนั้นเนี่ยตัวนั้นเนี่ยเข้ามาในการจับจังหวะเก็งกำไรผมยกตัวอย่างหุ้นนะครับคุณธนวัฒน์ฮะ
ค่ะเช่นค่ะ
เช่นเช่นหุ้นแจสมิน
อ่ามาดูแจ๊สกันค่ะ
หุ้นแจสมินที่ลงมาลึกมากนะครับลงมาลึกมากตรงนี้เนี่ยทางด้านเทคนิคเกิด oversold มากๆเลยและการเกิด oversold ทางด้านเทคนิคเองเนี่ยในนักนักเทคนิคก็จะแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยเข้าเก็บหุ้น
ค่ะ
คือโดยทฤษฎีแล้วการเกิด oversold เป็นจังหวะของการเก็บหุ้นครับเพราะตัวแจ๊สใช่ใช่ครับ
ซื้อ ค่ะ
ว่าตัวแจ๊สจะเป็นตัวหนึ่งที่เข้าทฤษฎี oversold แล้วก็ในวันพรุ่งนี้เองเนี่ยทางแจ๊สก็จะมีการแถลงธุรกิจใหม่ด้วย แล้วก็มีการเชิญนักข่าวนักวิเคราะห์ด้วยซึ่งผมคิดว่าวันพรุ่งนี้จะมีข้อมูลใหม่ๆเข้ามาที่ช่วยได้ราคาหุ้นดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ แสดงว่าใครที่เก็บวันนี้ถือว่าได้เปรียบแล้วนะคะ
ผมว่าได้เปรียบครับทั้งเชิงเทคนิคด้วยเชิงข่าวด้วย
ใครที่ไม่ได้เก็บวันนี้ล่ะคะ
ดูพรุ่งนี้เช้าครับถ้าพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าราคายังไม่เกินหกบาทผมว่าน่าเก็บครับ
ไม่ควรไหมคะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แนวต้านนะฮะอยู่ที่หกบาทห้าสิบครับ
อ่า หกบาทห้าสิบนะคะ มีจุด stop loss ไหมคะ
นี่คือตัวอย่างแนวแนว stop loss ของตัว แจ๊ส ปัจจุบันน่าจะประมาณห้าร้อยแปดสิบห้าเป็นราคาปิดนะครับ stop loss คือหกบาทห้าบาทหกสิบครับ
ค่ะ ห้าบาทหกสิบนะคะ ก็คุณรณกิจย้ำว่าเป็นการซื้อหุ้นที่ลงมาเพื่อเล่น rebound นะคะ ไม่ได้ถือยาวนะคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องดูภาพภาวะตลาดด้วยนะคะ
ครับฝากหุ้นหนึ่งตัวนะคุณณวันนะเป็นหุ้นในทำนองเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือลงลึกมาก พี อี ก่อนหน้านี้คือ พี อี เคยสูงตอนนี้ พี อี ลงมาเหลือครึ่งเดียวเอง
ค่ะ
แล้วก็ราคา oversold แล้ว fundamental ดีคือหุ้น อี ซี แอล ครับตะวันออกลิสซิ่ง
ตัวไหนนะคะ
อี ซี แอล นะครับ
อีซีแอล นะคะ
ตะวันออกลิสซิ่ง
ราคาหน้ากระดาน สองบาทสิบแปดสตางค์นะคะ วันนี้ปิดแท่งเขียวค่ะ
ใช่ครับราคาเพิ่ง low เมื่อเช้านี้เองเพิ่ง new low เมื่อเช้านี้เองเราก็เริ่มฟื้นตัว พี อี ก่อนหน้านี้คืออยู่สี่สิบเท่านะครับเมื่อเดือนที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ พี อี เหลือยี่สิบเท่าเองครับลงมาลึกมากถูกมากแล้วก็มีกระแสเรื่องของมีโอกาสได้รับอนุมัติการทำ nano finance ด้วยเพราะ อี ซีแอล
ค่ะ
เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเกิด oversold แล้วมีมีประเด็นก็ค่อนข้างน่าสนใจต้องทุนลองจับจังหวะดูครับ
ค่ะ
ครับ
ลองจับจังหวะดูนะคะ ขออนุญาตขอแนวต้านแล้วก็จุด stop ด้วยค่ะ
แนวต้านของ อี ซี แอล รอบนี้นะครับมองไว้ที่สองบาทสี่สิบนะครับแนว stop loss ถ้าดูจากตรงนี้คือ
ค่ะ
สองจุดหนึ่งศูนย์ ถ้าหลุดต้อง stop loss ครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนหุ้นในกลุ่มใหญ่ๆนะคะ Big Cap ไม่ค่อยจะลงเลยนะ
ครับ
คุณรณกิจมีมุม มองยังไงคะ
Big Cap เริ่มทรงตัวแล้วอย่างที่ผมเรียนคุณธนวันว่าวันนี้หุ้นใหญ่ไม่ลงนะฮะหุ้นใหญ่เริ่มทรงตัวแล้วกลับมาลงที่หุ้นกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แสดงว่าตลาดเนี่ยเริ่มที่จะชะลอการปรับตัวลงจากหุ้นใหญ่การที่หุ้นกลางลงเป็นเพราะลงเราจับดูทั้งทั้งวันเองก็มีแต่กระแสไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันลงเพราะกระแสครับงั้นตรงนี้เนี่ยไม่ได้ลงเพราะ
ค่ะ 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 ค่ะ
fundamental ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นหุ้นกลยุทธ์สำหรับหุ้น Big Cap ช่วงนี้นะคะ ควรจะต้องกำหนดยังไงดีคะ
ครับ
โดยเฉพาะ
Big Cap คนที่มีอยู่ตรงนี้ต้องถือแล้วครับ
ค่ะ
จนกว่าดัชนีหลุด หนึ่งพันห้าร้อย ครับ
ค่ะ
ถ้าดัชนีหลุด หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับคงต้องลดน้ำหนักอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดไม่หลุดก็สามารถที่จะโฮได้นะคะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ ส่วนหุ้นที่สามารถสะสมได้ในเชิงพื้นฐานนะคะ หรือว่าลงทุนจะต้องต้องเป็นกลุ่มไหนคะ
ครับ หุ้น หุ้นในเชิงพื้นฐานผมว่าตอนนี้อาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าตลาดยังอยู่ในช่วงก้ำกึ่งของการพักตัวหรือการลงต่อหรือการที่มีเข้า
ค่ะ
rebound เพราะเรายังมีจังหวะคิดอยู่ฮะยังไม่ต้องรีบครับ
ค่ะ ยังไม่ต้องรีบนะคะ หุ้นในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
หุ้น property ราคาถูกมากครับแต่ว่าจังหวะซื้อก็ยังไม่ใช่อยู่ดีเพราะว่าทุกคนยังกังวลต่อตลาดอยู่
ค่ะ
นะฮะเพราะนั้นก็ต้องใจเย็นๆรอนิดนึงครับ
ค่ะ ช่วงนี้ยังคงดูเหมือนว่าปัจจัยอะไรยังไม่ค่อยเอื้อนะคะ
ใช่ครับยังไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณรณกิจสารินวงศ์จากบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปค่ะ ให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ คุณผู้ชมคะ ส่วนแนวต้านเรายังไปไหนได้ไม่ไกลนะคะ จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพัน ห้าร้อยสามสิบ จุดนะคะบริเวณนี้จะเป็นแนวต้านที่เราน่าจะ rebound ขึ้นไปได้อยู่นะคะแต่ว่าแนวรับในเชิงเทคนิคถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันห้าร้อย เราจะต้องลดหุ้นให้ได้มากนะคะเพื่อที่จะถือเงินสดค่ะเพราะว่ายังมี downside risk อีกนะคะส่วนการ rebound ยังบอกไม่ได้นะคะว่าจะ rebound ไปได้ไกลขนาดไหนแต่เบื้องต้นคือดูแนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ก่อนกลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้นะคะเลือกหุ้นที่ลงมาเยอะๆซื้อเพื่อที่จะรอขายในช่วงจังหวะของการ rebound นะคะก็คือเด้งขึ้นมาอย่าลืมขายออกไปนะคะอย่างเช่นตัวของ Jasmine นะคะหรือว่า อี ซี แอล เองนะคะก็เป็นหุ้นแนะนำในเชิงกลยุทธ์แล้วก็อย่าลืมตั้งจุด stop loss กันด้วยนะคะในเชิงของ pattern ของชาร์ตกราฟนะคะคุณรณกฤตบอกว่าเป็น head and shoulder ค่ะโดยตอนนี้กำลังมีโอกาสที่จะกำลังสร้างไหล่นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเด้ง rebound จากแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อย แนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดช่วงนี้เซ็ตยังดูไม่ดีอยู่เพราะฉะนั้นในช่วงของการลงทุนในระยะ medium term long term ต้อง wait and see ค่ะส่วนการ trading สามารถที่จะ trading ได้นะคะในช่วงของการกำหนดกลยุทธ์นะคะในการเล่นเพื่อ rebound และขายที่ไปชนแนวต้านนะคะจริงๆวันนี้ มีหุ้นเข้ามาเทรดใหม่ตัวหนึ่งนะคะตัวของ Platinum ค่ะเรามาดูกราฟกันหน่อยนะคุณผู้ชมคะราคาของตัว Platinum เองวันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นหุ้นที่มาปิดต่ำกว่า ไอ พี โอ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวของแพทนะคะที่ ไอ พี โอ มาที่ประมาณ สี่บาทเจ็ดสิบ ค่ะแล้วก็แกว่งแกว่งแกว่งเจ็ดบาทนะคะมาปิดตลาดที่ หกบาทสี่สิบห้า นะคะก็ถือว่าต่ำกว่าจองค่ะเป็นหุ้นน้องใหม่ ไอ พี โอ วันนี้นะคะสำหรับศูนย์การค้า Platinum Group นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะทิ้งท้ายช่วงนี้ไว้ด้วยสัมมนาของ Stop Loss นะคะต้องบอกว่าควรจะมาเรียนมากๆเลยนะคะเพราะว่าในช่วงที่ภาวะตลาดเป็นขาลงแบบนี้นะคะถ้าหากว่าเราเล่นหุ้นไม่เป็นเราก็จะเสียหายมากค่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเรียนกับผู้รู้นะคะเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะรีบจองค่ะเรารับอีกเพียงแค่ไม่เกินสิบที่นั่งนะคะเราขยายเพิ่มค่ะวันเสาร์ที่ยี่สิบแปดคุณประกิตสิริวัฒนเกตจะมาสอนวิธีการเลือกหุ้นลงทุนในระยะกลางระยะยาวและวิธีการเล่นหุ้นสั้นเพื่อ trading นะคะในการลงทุน ระหว่างวันนะคะ สอนตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงส่วนวันอาทิตย์ค่ะพบกับคุณซันกระทรวงจารุศิระเขาเตรียมหลักสูตรพิเศษมานะคะเพื่อที่จะมาสอนให้เรารู้ว่าหุ้นแต่ละประเภทเป็นยังไงและวิธีเราจะไปดูหุ้นว่าหุ้นตัวไหนกำลังเป็น up trend คือขาขึ้นตัวไหนเป็น sideway คือออกด้านข้างตัวอย่างตัวไหนเป็น downtrend คือกำลังเป็นขาลงนะคะเพื่อที่เรารู้ว่าเป็นเทรนด์หุ้นแบบไหนเราจะได้กำหนดกลยุทธ์เข้าซื้อให้ถูกต้องหุ้นที่เป็นขาลงเราควรจะเล่นไหมหุ้นที่เป็นขาขึ้นเราควรจะทำยังไงหุ้นที่เป็นลักษณะของการ sideway ออกด้านข้างคือราคาไม่ไปไหนเราจะทำยังไงดีนะคะแล้วเราจะเลือกหุ้นจากพื้นฐานและเทคนิคได้ยังไงคือเป็นหลักสูตรที่ต้องเรียนพลาดไม่ได้จริงๆนะคะคุณซันจะมาสอนเราตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงวันอาทิตย์นี้นะคะเต็มวันค่ะที่โรงแรมอมรีวัตเกตประตูน้ำบัตรราคาเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับสองวันเต็มๆนะคะที่โรงแรมอมรีค่ะ จองที่นั่งด่วนค่ะ ศูนย์ส สาม สาม แปด สามพัน กด สาม นะคะ หุ้นลงแบบนี้ใจไม่ดีกันไปเรียนหนังสือกันดีกว่านะคะ เพื่อที่จะได้มีวิชามาสู้กับตลาดหุ้น และเราก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอาชนะตลาดร่ำรวยในตลาดหุ้นได้นะคะ ขอเรียนเชิญรีบสมัครกันด่วนค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาฟังมุมมองของนักวิเคราะห์อีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์กันค่ะ
คลินิก Stop Loss Season ไฟว์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคการลงทุนหุ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ Hybrid Investor หลักสูตรเข้มข้น ผสมผสานพื้นฐานและเทคนิครู้จริง ทำกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advanced ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ปิง ประกิตสิริวัฒนเกต เจ้าของรางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแห่งปี ไอ เอ เอ Awards for Analysis สองพันสิบสาม กับ Super Tricks เคล็ดลับการวิเคราะห์เพื่อหาหุ้นซิ่งเก็งกำไรระยะสั้น กลางและยาว ซัน กระทรวงจารุศิระ แชมป์สุดยอดแฟนพันธ์แท้ตลาดหุ้นไทย สองพันสิบสาม กับสุดยอดเคล็ดลับการลงทุนแบบ Hybrid Investor เพื่อประสิทธิภาพในการสร้างพอร์ตให้เติบโต สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม สนับสนุนโดย